เอ้ยวันนี้ไปบ้านเพื่อนดีกว่า ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ ไปนั่งบ้านเพื่อนเล่นๆดีกว่า แต่ว่าจะไปเล่นเกม free fire บ้านเพื่อนสักหน่อย ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ ไปนั่งเล่นเกมไฟที่บ้านเพื่อนดีกว่า ออกมาข้างนอกอากาศเย็นจังวะ โคตรหนาวเลยออกมา เฮ้ยเจ็บเยี่ยวว่ะ หาที่เยี่ยวดีกว่า แต่ตรงนี้เยี่ยวไม่ได้ บ้านคนเบ ไปเยี่ยวตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นมีที่เยี่ยวอยู่ ตรงนู้นนั่นแหละ ไปเยี่ยวตรงนู้นดีกว่า แต่ตรงนี้เยี่ยวไม่ได้บ้านคนเบ บรรยากาศเย็นจังวะ ไปนั่งบ้านเพื่อน นั่งเล่นเกม ไปนอนบ้านเพื่อนสักแป๊บคืนหนึ่งดีกว่า แต่ตอนนี้ปวดเยี่ยวอ่ะ เยี่ยวดีกว่า เยี่ยวตรงนี้แหละ โหบ้านหลางนี่ว่ะ เยี่ยวตรงนี้ว่ะ โอเค เยี่ยวเสร็จแล้ว โหบรรยากาศหนาวจังวะ บ้านเพื่อนอยู่ไกลจากบ้านเราซะด้วย ถนนโค้งเพนี่ว่ะ เล่น free fire กับเพื่อน เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ เหี้ยคนยืนข้างถนนไอ้เหี้ยใครวะ ใครมายืนข้างถนนตอนกลางคืนวะ ใครยืนข้างถนนวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ก่อน เหี้ยเมื่อกี้ใครยืนหน้าข้างถนนวะ ก็ไม่มีนี่หว่า หรือว่าเราตาฝาดวะ เออคิดมากไปเองมั้ง โอ้โห น่ากลัวชิบหายถนนนี้ เอ๊ะสงสัยจะคิดมากไปสงสัยจะคิดมากไปมั้ง ไม่มีหรอก ตาฝาดคิดมากไปเองมั้ง ขับรถ ต่อดีกว่า บ้านเพื่อนอยู่ไกลซะด้วยวะ อากาศก็เย็น โคตรหนาวชิบหาย โอ้โหทำไมมันไกลจังวะบ้านเพื่อน เฮ้ยเราว่าไม่ใช่ถนนบ้านเพื่อนหรือเปล่า มันมีไม้กั้นซะด้วย ไม่ใช่ทางบ้านไม่ใช่ทางไปบ้านเพื่อนแล้ว หรือว่าหรือว่ามันจะตรงไปตรงนู้น แต่ป้ายมันก็บอกว่าห้ามเข้าอ่ะทำไมดีวะ จะเข้าไปดีไหมวะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เป็นไรหรอกเข้าไป ไม่มีอะไรหรอก เข้าไปเข้าไปเลยวะไม่มีอะไรหรอก มันจะอะไรขึ้นมา โอ้โหทำไมต้นไม้ลบ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยจิบหายแล้วป้า